สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 14 เมษายน 2566 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ เลขมงคลประจำวันนะคะ จะอยู่ท้ายคลิปนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนนะคะ คนวันอาทิตย์ 10 ไม้เท้า คนวันอาทิตย์นะคะ ในช่วงนี้นะคะนะใครหลายๆคนนะคะ มีภาระหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เข้ามาให้ต้องรับผิดชอบนะคะนะเรียกว่าด้านของการเงินนะคะ ตึงมือด้วยนะคะนะบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะ นอกระบบก็ได้ด้วยนะคะ5 ดาบ 10 ไม้เท้านะคะ ภาระมากมายนะคะ ให้เราต้องมีความรับผิดชอบนะคะนะบางคนก็แทบจะรอดไหมจะไหวไหมนะคะนะแต่ถ้ามีปัญหานะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ชายให้ความช่วยเหลือได้นะคะ ให้มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เป็นผู้ชายอาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้คุณพี่ก็ได้นะคะ หรือใครก็ได้พี่ป้านาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราคิดว่าจะ ที่เราให้ความช่วยให้ความนับถือนะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ4 ดาบนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ในช่วงนี้อยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะ อยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ารอจังหวะรอเวลานะคะ4 ดาบ หรือใครนะคะที่ทำงานประเภทลูกจ้างประจำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ทำงานเก่าๆนะคะ งานหนักงานเหนื่อยความรับผิดชอบมากนะคะ อยากออกงานอยากเปลี่ยนงานอยากย้ายงานนะคะ บางคนอึดอัดเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะนะในช่วงนี้ก็ ให้ระวังเกี่ยวกับ คนที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ อาจจะมีโอกาสมีปัญหาหรือว่า ความเห็นที่ไม่ตรงกับ คนอื่นได้ด้วยนะคนวันอาทิตย์นะคะนะในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เรียกว่าความคิด ไม่ค่อยจะฟังคนอื่นนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะนะระวังเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องยกของหนักๆนะคะ กระดูกนะคะ ปวดหลังนะคะนะปวดตามกล้ามเนื้อนะคะนะปวดตามไหล่ตามบ่าพวกนี้ บางคนก็เกี่ยวข้องกับฟันนะคะ ช่องปากช่องฟันขูดหินปูนถอนฟันอุดฟันพวกนี้นะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ ทำงานทางด้านประเภท โกดังนะคะ งานทางด้านประเภทโรงงานใหญ่ๆนะคะ หรืองานทางด้านประเภท พวกแพทย์หมอพยาบาลพวกนี้นะคะ งานเยอะนะคะ เรียกว่า ความรับผิดชอบมากมายนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้นะคะดูเหมือนจะนิ่งๆนะคะนะความรักมันจืดชืดไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันหรือเปล่านะคะนะก็ต้อง หันมาเอาใจใส่กันให้มากกว่านี้นะคะส่วนคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะจะ เรียกว่าพักก่อนนะคะนะจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินซะมากกว่านะคะ ส่วนทางด้านโชคลาภนะคะนะวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีนะคะมีเลข0504นะคะ0504นะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สองไม้เท้านะคะ การมองการไกลนะคะในช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะมองไปถึงอนาคตมองไปถึง วันข้างหน้านะคะ การงานนะคะบางคนอาจจะเรียกว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะหรือว่างานทางด้านประเภทสินค้านำเข้าส่งออกนะคะระหว่างประเทศนะคะงานทางด้านนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะนะแต่จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะก็ต้องมีคู่หูนะคะต้องมีที่ปรึกษาต้องมีบัดดี้นะคะงานบางอย่างเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะและรวมทั้งใครที่ว่างงานตกงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะในช่วงนี้จะมีคน ชักจูงไปทำงานด้วยอาจจะเป็นเพื่อนนะคะหรือเป็นคนที่ รักเราคนที่เป็นห่วงเรานะคะก็ได้ด้วยนะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะบางคนนะคะ คุณผู้ชายนะคะเรียกว่านารีอุปถัมภ์ได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นคุณภรรยาก็ได้ลูกสาวก็ได้นะคะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ เก้าเหรียญนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่คนวันจันทร์นะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะจะได้รับข่าวดีนะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความสำเร็จมาให้นะคะบางคนนะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์การซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ นะธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะ4ไม้เท้านะคะมีโอกาสได้ซื้อบ้านใหม่นะคะนะใครบางคนอาจจะกำลังเล็งนะคะเกี่ยวกับการซื้อบ้านใหม่เกี่ยวกับอสังหานะคะเรียกว่า จะได้รับข่าวดีนะคะการงานที่ทำอยู่มีความมั่นคงดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ รวมทั้งมีโอกาสได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านได้ด้วยนะคะ นะอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะก็ได้นะคะเกี่ยวข้องกับร้านอาหารนะคะการกินการทานนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะ คนโสดในช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะจะให้ความ โชคดีนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข2 3 9 4นะคะ2 3 9 4นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร โห9เหรียญคนวันอังคารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะจะมีโชคนะคะรับเงินก้อนใหญ่ใครที่รอคอยการเงินอยู่บ้างนะคะหรือติดขัดเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่นะคะจะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะผู้หญิงผิวขาวนะคะนะจะนำความสำเร็จมาให้บางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะนะการซื้อการขายนะคะการแลกเปลี่ยนการกู้แบงก์กู้ธนาคารธุรกิจส่วนตัวนะคะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะในช่วงนี้นะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะนะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนนะคะ นะ อัศวินถ้วยนะคะกัลยาณมิตรจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่หรือว่ามีดวงเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะ นะใครที่ เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกอกถูกใจนะคะเป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะเป็นคน เรียกว่ามาจากแดนไกลได้นะคะโอ้โหดวงดีนะคนอังคาร นะคะจะได้รับโชคนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะก็อย่างที่บอกนะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรักคนที่มีคู่ครองนะคะ อาจจะเรียกว่ามีโอกาสได้รับของขวัญของฝากหรือว่ามีโอกาสได้ไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะก็ได้ด้วยนะคะและในช่วงนี้คนวันอังคารนะคะมีโอกาสที่จะได้ซื้อ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นชิ้นเป็นอันได้ด้วยนะคะนะเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะในช่วงนี้รายได้การเงินดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ นะให้เสี่ยงกับผู้หญิงผิวขาวนะคะจะนำความโชคดีมาให้เรานะคะส่วนทางด้านของเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข9000นะคะ9000นะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ8ถ้วย คนวันพุธในช่วงนี้นะคะ พักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะนะบางคนก็ อาจจะเกี่ยวกับ การงานที่ค่อนข้างจะ เข้ากะดึกก็ได้นะคะสำหรับคนที่ทำงานแต่ช่วงกลางค่ำกลางคืนนะคะนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะรวมทั้งมีดวงเดินทางนะคะสำหรับใครบางคนนะคะนะอาจจะมีโอกาสเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะก็ได้ด้วยนะคะ5เหรียญการเงินนะคะ นะมีแต่รายจ่ายนะคะ นะค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะรออยู่หน้าประตูนะคะนะเรียกว่าการเงินค่อนข้างจะตึงมือหรือในช่วงนี้นะคะมีโอกาสต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะคนวันพุธนะคะ โอ้โหแฮงแมน คนวันพุธนะคะด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสที่จะต้องหยิบต้องยืมนะคะหรือกู้หนี้นอกระบบนะคะก็ได้บางคนนะคะถึงขั้นต้องนำของเก็บของเก่าในบ้านมาแปรเปลี่ยนนะคะไปจำนองจำนำให้เป็นการเงินนะคะก็ได้ด้วยนะคะรายจ่ายเยอะมากนะคะรวมทั้งปัญหาทางด้านสุขภาพนะคะบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะหมอนัดหรือเปล่านะคะนะในช่วงนี้นะคะบางคนเกี่ยวข้องกับปวดหลังนะคะปวดหลังระบบช่องท้องนะคะแป้งเบาหวานน้ำตาลโรคกรรมพันธุ์นะคะลำไส้นะคะพวกนี้นะคะรวมทั้งปวดหัวไมเกรนนะคะปวดเข่าด้วยนะคะสำหรับ ใครหลายๆคนนะคะรวมทั้งอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะพักผ่อนน้อยนะคะ นะบางคนก็อาจจะเครียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างจะ การเงินนะคะมันก็ค่อนข้างจะตึงอะนะคะติดขัด The Fool นะคะแต่คุณก็ สำหรับใครบางคนนะคะ การเงินหมดไปกับกิเลสของตัวเองด้วยนะคะนะ The Fool นะคะเรียกว่าหมดไปหาไม่ได้นะคะความเครียดของคุณนะคะอาจจะเรียกว่าเครียดไม่นานคุณก็จะ ปล่อยวางได้เร็วนะคะนะเพราะว่ามี The Fool นะคะรวมทั้งการเดินทาง แบบกระทันหันได้ด้วยนะคะการเดินทางแบบไม่ได้วางแผนนะคะไม่ได้ โฟกัสมาก่อนนะคะแบบรีบไปแล้วก็รีบกลับได้ด้วยนะคะ นะการเดินในช่วงนี้ต้องระวังนะคะการเดินสะดุดหกล้มชนน่นชนนี่นะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองบางคู่อยู่กันคนละที่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานก็ได้หรือบางคนนะคะอาจจะอยู่บ้านเดียวกันนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนอนหันหลังให้กันด้วยนะคะสำหรับ ใครหลายๆคนนะคะส่วนคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะ บางคนก็ยังคิดถึงอดีตยังคิดถึงคนรักเก่านะคะยังไม่ปล่อยวางนะคะนะยังไม่อยากจะโฟกัสกับคนใดคนหนึ่งนะคะ นะยังต้องโสดต่อนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภวันนี้นะคะไม่โดดเด่นนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะThe Fool นะคะต้องเขาเรียกว่าต้องเสี่ยงเลข แปลกๆนะคะนะเลขเรียงๆอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะจากพระยิปซีนะคะมีเลข8520นะคะ8520นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะเป็นอย่างไร คนวันพฤหัสนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ8 ถ้วย4ถ้วยนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ4ถ้วยนะคะในช่วงนี้คนวันพฤหัสต้องระวังอารมณ์นะคะนะอารมณ์นะคะเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อนะคะจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะนะค่อนข้างจะเรียกว่า แปรปรวนนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะใครที่มีโรคประจำตัวนะคะโดยเฉพาะกับข้ออาหารกรดไหลย้อนนะคะพวกนี้นะคะนะระบบ ขับถ่ายนะคะท้องเสียท้องผูกอาจจะหวนกลับมาก็ได้นะคะ โห8ดาบ คนวันพฤหัสนะคะในช่วงนี้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะเซ็งๆเบื่อๆนะคะ โน่นก็ไม่ได้ดั่งใจนี่ก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ บางคนนะคะ มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะผ่าตัด ศัลยกรรมนะคะได้ด้วยนะคะนะไม่พอใจเรือนร่างของตัวเองนะคะเรียกว่า ไม่ถูกอกถูกใจนะคะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะมีแต่รายจ่าย บางคนนะคะคุณผู้หญิงก็อาจจะเรียกว่า เดินตามห้างช้อปปิ้งนะคะนะตามอย่างน้อยๆก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนสีผมนะคะนะเกี่ยวกับความสวยความงามได้ด้วยนะคะ นะ The Lover นะคะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะ เรียกว่า ในช่วงนี้นะคะอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะก็ได้นะคะนะ The Lover พวกนี้นะคะเกี่ยวข้องกับ การเจอคนหมู่มากนะคะใครที่ทำงานทางด้านประเภท ร้านอาหารนะคะหรือว่าด้านบริการนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะหรือแม้กระทั่งแพทย์หมอพยาบาลพวกผ่าตัดพวกนี้นะคะงานเยอะนะคะลูกค้าเยอะนะคะ นะแจมตลาดได้ดีนะคะ การงานที่เราทำอยู่นะคะเรียกว่า มีชื่อเสียงนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะนะในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังปัญหามือที่2หรือว่าปัญหามือที่3อาจจะเข้ามาแทรกนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ หรือใครบางคนนะคะอาจจะมีความรักที่เป็นความลับนะคะ ไม่เปิดเผยก็ได้นะคะนะใครที่เป็นโสดนะคะ ก็อาจจะ เรียกว่าโสดไม่สนิทก็ได้ด้วยนะคะนะแอบ เรียกว่ายังไงอะ แอบ คุยกับคนที่มีเจ้าของก็ได้นะคะ นะมันเป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ นะเป็นความรักที่ปกปิดอะไรพวกนี้นะคะก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ การเงินมีแต่รายจ่ายนะคะ ในช่วงนี้นะคะนะหมดไปกับกิเลสนะคะ หมดไปกับ ความสวยความงามนะคะ อย่างที่ บอกนะคะนะการกินการทานพวกนี้นะคะตามร้านอาหาร ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ จะได้จากความขวัญนะคะ แต่ก็ต้องอย่าลืมบวก1ลบ1นะคะ ตัวสุดท้ายด้วยนะคะ เพราะมีสีถ้วยนะคะ สีถ้วยเขาเรียกว่าความไม่ได้ดังอกไม่ได้ดังใจนะคะ มันอาจจะเฉียดได้นะคะ ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข2 4 8 6นะคะ 2 4 8 6นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ The Hermit คนวันศุกร์นะคะ ในช่วงนี้นะคะนะใครหลายๆคนนะคะ อาจจะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญนะคะนะไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์ขอพรนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะเดินทางไปไหนในช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ7ดาบนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์ระวังจะมีคนเข้ามารัดเปรียบนะคะ หรือมาหยิบมายืมทางการเงินนะคะ เราก็ต้องระวังนะคะ ระวังอาจจะโดนโกงนะคะ หรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะ พวกนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ค้ำประกันอะไรก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ ราชินีเหรียญนะคะ จะได้รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่ใครรอคอยการเงินอยู่บ้าง รวมทั้งมีโชคมีลาภได้ด้วยนะคะ7ดาบราชินีเหรียญนะคะ มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้นะคะนะธุรกิจส่วนตัวนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ เห็นผู้หญิงผิวขาวเดินเข้ามาก็ take care ดูแลนะคะ อาจจะมาสั่งออเดอร์ชุดใหญ่นะคะ กับเราก็ได้นะคะ6ไม้เท้าการงานนะคะ มีความมั่นคง อาจจะไปแบบเรื่อยๆนะคะ แต่ความสำเร็จนะคะนะใครว่างานตกงานมีโอกาสได้งาน หรือใครบางคนนะคะ อาจจะ มีโอกาสได้ เพิ่มเงินเดือนนะคะก็ได้ด้วยนะใครที่ทำธุรกิจเป็นใครที่ทำเกี่ยวข้องกับลูกจ้างประจำนะคะคนวันศุกร์นะคะ ใครบางคนนะมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองนะคะบางคนนะคะปกปิดเกี่ยวกับทางด้านของการเงินนะคะเรียกว่าแอบยักยอกเงินนะคะก็ได้หรือบางคนแอบ มีกิ๊กก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะต้องเป็นคนรักของเรานะคะที่มีบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามานะคะแต่ต้องดูนะคะเพราะคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีเจ้าของหรือมีบางอย่างที่เปิดเผยไม่หมดนะคะเรียกว่าปกปิดซ่อนเร้นเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่24นะคะมีเลข9706นะคะ9706นะคะต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ10ถ้วย10ถ้วยนะคะบ่งบอกถึงความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะหรือเกี่ยวข้องกับการเจอคนหมู่มากนะคะนะในช่วงนี้นะคะอาจจะหลายๆคนอาจจะอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับคนรักอยู่กับบุตรหลานบริวารนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะ10ถ้วยเรียกว่าการกินการทานนะคะนะ ค่อนข้างจะมีความสุขนะคะ ราชินีพระจันทร์นะคะ นะด้านของการงานนะคะแจมตลาดได้ดีนะคะงานที่ทำอยู่นะคะเรียกว่ามีชื่อเสียงนะคะ โดยเฉพาะงานทางด้านประเภทความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมพวกนี้งานเยอะลูกค้าเยอะนะคะ นะ ช่างเกจิช่างไอเดียนะคะช่างออกแบบช่างดีไซน์พวกนี้นะคะงานค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือใครบางคนนะคะอาจจะกำลังคิดอยากจะ เริ่มต้นงานใหม่อาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะคะเพิ่มงานใหม่ต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะเรียกว่าทำงานควบคู่นะคะ2อย่าง3อย่างนะคะคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะความคิดไม่หยุดอยู่กับที่นะคะนะงานบางอย่างงานอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะคะเพราะว่าความฉลาดของคุณนะคะสมองที่มันเรียกว่าไม่ หยุดอยู่กับที่นะคะอยากเพิ่มงานอยาก ขยับขยายงานนะคะนะแต่ถ้าทางด้านของการเงินนะคะการเงินไม่ขาดมือนะคะการเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะซิกเส้นลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ ฝันแม่นด้วยนะคนวันเสาร์นะคะ นะโชคลาภนะคะตีความฝันให้แม่นๆนะคะจะมีโชคมีลาภได้นะคะ The Moon นะคะ นอนดึกด้วยนะคะตื่นเช้านอนดึกนะคะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พาคนรักพาคนในครอบครัวไปกินไปทานอาหารนอกบ้านนะคะคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะอาจจะโสดไม่จริงหรือเปล่านะคะอาจจะเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นเป็นความรักที่ไม่เปิดเผยหรือเป็นความรักที่ แอบเป็น เรียกว่า แอบคุยกับเจ้าคนที่มีเจ้าของหรือเปล่านะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ จะได้จากความฝันของเรานะคะฝันอะไรก็ตีเป็นตัวเลขได้หรือว่าการจินตนาการนะคะก็ได้ด้วยนะคะส่วนเลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0218นะคะ0218นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการดูเลขมงคลนะคะประจำวันที่14นะคะ เมษายนนี้นะคะเป็นเลขอะไรนะคะ อันนี้หมอกานต์ได้ขออนุญาตครูบาอาจารย์ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะนะคลิปจะได้ไม่ยาวนะคะ โอเคเดี๋ยวนี้เรามาดูพร้อมๆกัน เลขมงคลประจำวันที่14นี้นะคะเป็นเลขอะไรนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะ จับคู่กันให้ดีนะสลับไปสลับมานะคะ70นะคะ707นะคะทุกคน707แต่เลข7แปลงเป็นเลข1ได้นะคะนับแปล เรียกว่าสลับเลขนะคะแปลงตัวเลขได้นะคะ701ถ้าใครแปลงอยากแปลงก็7เป็น1นะคะก็ได้นะคะ101ก็ได้นะคะแล้วแต่เราจะสลับคู่กันนะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ